เราก็จะไปหาคุณภาพ I ต่อถามว่าไปหาจากไหนก็ไปหาจากสมการสำเร็จรูปเมื่อกี้นะครับไอ้ที่ว่า vx เอ้ย v เท่ากับ vf บวก x vfg อ่ะเดี๋ยวนะหาก่อนอ่ะ เราก็จะมาใช้อันนี้ครับปริมาตรจำเพาะของของผสมอ่ะเท่ากับ vf บวก x vfg นะครับเราก็จะเอาอันนี้ไปใช้ ที่มาที่ไปไปดูในคลิปสอนเอานะครับอธิบายไว้แล้ว อย่าทำเล่นๆนะยังไงก็ต้องทวนนะครับเพราะว่า คุณจะทำตัวเหมือนมัธยมที่ว่าแบบสองวันไปอ่านหนังสือก่อนสอบอะไรเงี้ยคุณเจ๊งแน่นอนนะครับ ทีนี้ สำหรับของผสม เรารู้ว่า V ของผสมใช่ไหม สำหรับของผสมอิ่มตัวเขียนให้ชัดๆนะ เท่ากับ วี เอฟ ใช่ไหมบวกกับ X ใช่ไหม วี เอฟ จี ใช่ไหม ซึ่งเราก็ย้ายข้างรอไปก่อนเลยนะ X ก็จะเท่ากับ V ของของผสมใช่ไหม ลบด้วย วี เอฟ ใช่ไหมแล้วทั้งหมดเนี้ยก็หารด้วย วี เอฟ จี เนาะแล้วเราก็ไปเปิด ไปหาเปิดตารางมาแทนค่านะครับ V ของผสมก็คืออันที่โจทย์มันถามมาใช่ไหมล่ะจุดจุดสองไอ้ลูกบาศก์เมตรต่อกิโลกรัมนะครับ วี เอฟ เมื่อกี้เราเปิดมาแล้วเนาะ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม นะครับ แล้วก็ วี เอฟ จี อันนี้เรายังไม่ได้เปิดเนาะเราก็ไปเปิดสักหน่อยครับ วี เอฟ จี ของเราก็คือตรงนี้เนาะอันนี้ห้าร้อยใช่ไหม วี เอฟ จี ของเราก็อยู่ระหว่าง วี เอฟ กับ วี จี ตรงนี้นะครับ หรือถ้าคุณไปเจอตารางของหนังสือบางเล่มมันไม่มีช่องตรงกลางให้คุณก็จับ วี เอฟ กับ วี จี ลบกันเองได้เลยนะครับ โอเคนะเพราะว่าตัวนี้จริงๆมันก็เกิดจากเอา วี จี ลบกับ วี เอฟ นี่แหละนะครับ อ่ะมันก็ได้ สามเจ็ดสามจุดแปด สามเจ็ดสามแปดศูนย์ นะครับ แล้วก็คิดเลขออกมา ด้วยจุดสามเจ็ด สามแปดศูนย์ ก็ได้จุดห้าสามสอง หนึ่ง จะเอากี่ตำแหน่งดีวะเอาสี่ก็ได้ เนาะอันนี้ก็ตอบ ตรงนี้ความหมายมันคืออะไรนะ ถ้าคุณหยิบของผสมที่สภาวะนี้ครับห้าร้อยกิโลปาสคาลปริมาตรจำเพาะจุดสองเนี่ย มาหนึ่งก้อนเอามาหนึ่งกิโลเนี่ย ในนั้นน่ะจะมี I อยู่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแล้วที่เหลือก็เป็นของเหลวอิ่มตัว โอเคไหมครับนึกภาพแล้ว ค่า x เป็นค่าสัดส่วนโดยมวลนะครับจำแม่นๆนะอย่าไปเอาปริมาตรมายุ่งนะครับสัดส่วนโดยมวลนะค่า x คือสัดส่วนโดยมวลนะเพราะฉะนั้นสังเกตเวลาผมพูดนะ คุณหยิบของผสมตามสภาวะขอไข่นี้มานะหนึ่งกิโลในนั้นอ่ะจะมีส่วนที่เป็น ไอ อยู่ จุดห้าสามกิโลใช่ไหมแล้วส่วนที่เหลืออีกจุดสี่เจ็ดก็เป็นของเหลวอิ่มตัว โอเคไหมครับคุณก็นึกภาพในภาชนะก็จะมีของเหลวกองอยู่ข้างล่างมีไอลอยอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยอยู่ในอยู่ด้วยกัน นะครับ โอเคไหม มวลของส่วนที่เป็นไอมีอยู่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ มวลของส่วนที่เป็นของเหลวมีอยู่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่เวลาคุณมองในแง่ของปริมาตรเนี่ยของเหลวมันก็มีอยู่นิดนึง ส่วนไอมีอยู่บานเบอร์เลย นึกออกไหมครับคือ ภาพที่ที่คุณจะต้องนึกไอ้ตรงนี้นะ สมมุติผมวาดเอาไว้ข้างๆนี้นะ เป็นภาชนะใช่ไหม คุณบอกว่าเฮ้ยมีมวลมีไออยู่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ มีของเหลวอยู่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยมวลใช่ไหมในหัวคุณอาจจะนึกว่าโอ้มันก็ประมาณครึ่งๆไหมวะ ใช่ไหมก็ ก็มัน ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ กับ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะแต่จริงๆไม่ใช่นะครับไม่ใช่เลยนะไม่ใช่เลยนะ จริงๆทรงมันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ในภาชนะนี่นะ มวลของส่วนที่เป็นของเหลวนี่นะมันจะกองอยู่นี้เดียวเองนะ แล้วไอเนี่ยมันจะอยู่เต็มเลยอ่ะ มวลสูสีกันเนี่ย ส่วนที่เป็นไอกินปริมาตรมากกว่ากันเป็นร้อยเท่านะครับ ถามว่าดูยังไงอ่ะดูยังไงอ่ะก็ดูตรงนี้ครับ เนี่ย ถ้ามันเป็นของเหลวมวลหนึ่งกิโล มันก็มีปริมาตรหนึ่งลิตรใช่ไหม ถูกไหมหนึ่งลิตรเรานึกภาพออกใช่ไหม ก็ประมาณขวดโค้กอะไรอย่างเงี้ยนะขวดลิตรขวดใหญ่อะนะครับแต่ถ้าเป็นไอที่มีมวลหนึ่งกิโลอ่ะ มีปริมาตรเท่าไหร่ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ลิตร นึกภาพออกไหมสามร้อยเจ็ดสิบสี่ลิตรนี่มันขนาดไหนวะ รู้จักถังน้ำมันสองร้อยลิตรไหม นึกออกใช่ไหมอันนั้นน่ะเกือบสองถังนะ นึกออกไหม น้ำมวลหนึ่งกิโล ถ้าเป็นของเหลวก็กินปริมาตรประมาณหนึ่งขวดโค้กขวดใหญ่ใช่ป่ะแต่ว่าถ้าเป็นไอหนึ่งกิโลกินปริมาตรเกือบเกือบสองถังสองร้อยลิตรอ่ะ นึกออกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันมาอยู่ด้วยกันนะ มีมวลสูสีกันเนี่ยหน้าตามันคงจะออกมาประมาณนี้ นึกออกไหมมีมวลของของเหลวกองอยู่นิดเดียวอ่ะ มีปริมาตรของของเหลวกองอยู่นิดเดียวแต่ว่าปริมาตรส่วนที่เหลือส่วนเริ่มเลยก็ต้องเป็น I ใช่ป่ะ อย่างนี้นึกภาพออกไหมนึกไม่ออกก็พยายามนึกให้ออกเพราะว่ามันจะช่วยคุณตอนที่คุณวิเคราะห์ปัญหา ต่อไปในอนาคตอ่ะ นึกภาพออกไหมครับ นึกภาพออกไหมไอ้อย่างเงี้ยคือผมกำลังจะฝังพวก common sense หรือพวก engineering sense ให้คุณนะเวลาเราคุยกันมันจะได้แบบนึกเป็นภาพนึกเป็นภาพออก โอเคไหม เราอย่าแยกโลกของความเป็นจริงโลกของชีวิตประจำวันออกจากโลกในห้องเรียนนะมันเรื่องเดียวกันด้วยนี่มึงเรียนกำลังจะเอาไปทำอาหารกินข้างนอกนะ โอเคนะครับ โจทย์ข้อนี้ควรจะจบเมื่อประมาณสักยี่สิบนาทีที่แล้ว แต่ว่ายังไม่จบครับเดี๋ยว เขายังให้เราเขียน พี วี ที วี diagram อยู่นะเดี๋ยวเราเขียน พี วี ที วี diagram ให้เสร็จก่อนค่อยเบรกสักสิบนาทีนะครับ